กระต่ายเต็มเลยการ์ตูนระวังเหยียบน้อง
แม่
อุ้ยมันจะกัดแม่
เฮ้ยรูปกันแล้วอุ้มเลยอุ้ม
ได้
เหยียบก่อนหนูเหยียบ
เอ้ยได้ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาดูกระต่ายกัน
แข่งกันหรือเปล่ากระต่ายกับเต่า
อ๋อวิ่งแข่งกัน ไหน ป้อนอาหาร20 บาท อันนี้อาหารอะไรไม่ใช่ของกระต่ายเหรอเนี่ย แครอทต้องไปเอาแครอทนู่นนู่นนู่นฝั่งนู่น เราจะมาให้อาหารกระต่าย
หยิบมาตัวหยิบมาหน่อย
นี่เอาให้มัน เห็นไหมนี่ ป้อนเออนั่นไงกินแล้วแครอท
จับตรงกล้าจับไหม
กล้าจับไหมอุ้มได้นะอุ้ยมันมาหากาฟิวแล้วกาฟิว มันหลัก ป้อนมัน โอ้ยมันมาหาแม่การ์ตูน
ไอ้กุ้งลูกกุ้งใหญ่ใหญ่เรียกมาแล้วเขากระต่ายใจเลยนะ
หมดยัง อ่ะนั่งดูก่อนนั่งดูมันกินก่อน อุ้ยอุ้ยกระต่ายหากระฟิวแล้ว กระต่ายกัดกระฟิวแล้ว มันลุม เฮ้ยมาหากระตูนแล้วมาหากระฟิวแล้ว อ๋อลูกหัวมันนี่ลูกมันมาหาหนูแล้วนี่ จับได้ไหม อ่ะรูปมันรูปมันเออ กระต่ายเต็มเลยการ์ตูนระวังเหยียบน้อง อุ้ยมันจะกัดแม่
เฮ้ยรูปกันแล้วอุ้มเลยอุ้มอุ้ม เหยียบก่อนหนูเหยียบ
เอ้ยได้ไหม จับไม่ได้ ไปรูปมันก็ได้การ์ตูนเนี่ยจับมัน ตอนนี้เราอยู่ในคาเฟ่กระต่ายนะคะเด็กๆกำลังจับกระต่ายโอ้โห เฮ้ยน่ารัก การ์ตูนกล้าจับแล้ว เต็มเลย โอ้ ตัวนี้ขนฟูมากเลยการ์ตูนนี่
นี่
ใช่ขนฟูมาก ไหนหันมาโชว์หน่อยว้าว หูยาวมากระวังน้องตกนะการ์ตูนเอาลงแล้วเดี๋ยวน้องตก ไปหาการ์ตูนแล้ว นี่ในงานนะคะมันก็จะมีกระต่ายหลากหลายสายพันธุ์ อุ้ยอันนี้ตัวใหญ่มากเลย อุ้ยตัวนี้น่ารักเนาะขนฟูมาก
ที่บอกว่าทำเป็นเสื้อกัน
อ๋อ Lion Head ใช่ไหม ฮอลแลนด์ล็อบ ขนปุยน่ารักแล้วก็มีเต่าด้วย กระต่ายกับเต่า
มีสเก็ตบอร์ดดีกว่าคุณ
อันนี้ลูกมันการ์ตูน โอ้โหน้องการ์ตูนเสื้อกระต่ายมาก ระวังมันกัดนะการ์ตูน มีแต่ตัวอ้วนทั้งนั้นเลยการ์ตูน มาแล้วมาแล้ว สำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะ เด็กไปนู่นแล้ว